เฮ้ยเฮ้ยของเรานะเอามาได้เว้ยได้เฮ้ยแกมีพลังวิเศษอะไรโชว์มาสิหรือว่ามันอ่ะจะใช้พลังวิเศษไม่ได้วัดน็อตหน่อยได้เหรอเอาไปสิ เฮ้ยนันไงมันใช่คนที่บอกว่ามันมีพลังพิเศษแต่แบบไม่กล้าใช้อย่างนั้นหรอคนที่ไม่ใช้พลังพิเศษไม่สมควรที่อยู่อยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่แล้วน็อตหน่อยไปบีบคั้นให้มันใช้พลังพิเศษกันเถอะคนเอทนะเฮ้ยเฮ้ย <diode> ของเรานะเอามาไนดะ้เว้ยไม่ให้เดี๋ยวเราก็ฟ้องพ่อหรอกเฮ้ยไอ้ลูกแง๊แต่ทำไมแกไม่ใช้พลังพิเศษวะ เฮ้ยนี่พวกนายทำอะไรเนี่ยเออมันไม่เป็นไรหรอกโอนเอ็นมีพลังไฟไอชั้นนมีพลังน้ำดูเฮ้เฮ้บอมบี้แกมีพลังพิเศษอะไรโชว์มาสิฉันไม่กล้าโชว์พลังของฉันหรอกพลังของฉันอันตรายเกินไปเฮ้พวกเราออยากเก็บตัวนายอ่ะทำยังไงให้พวกเราเก็บตัวหน่อยสิอุ้ยอุ้ยหรือว่ามันอ่ะ จะใช้พลังวิเศษไม่ได้วัดนอดหน่อยหึฉันว่ามันไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกเฮ้ยเอาโทรศัพท์คืนให้เราเธอเฮ้ยอยากได้เหรอเอาไปเซ่พวกแกโอ้ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่าโอนเอ็น ไปกลับก้นเถอะพวกเราเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆถึงเก็บก้อนอย่างนี้เนี่ยโอเล่นผมเขาไม่เป็นไรหรอกพวกเราเขเป็นลิสีดวงนะแต่ทำไมเป็นลิสีดวงมันถึงเป็นพร้อมกันนะโอเล่นไม่รู้อ่ะไปกลับบ้านเลกูอะแม่ผ <laughs> มบันเสร็จแล้วพลังของฉันก็คือหยุดเวลาอยังไงล่ะตอนที่ฉันหยุดเวลาฉันได้มอบความไม่ใช้ให้แกพวกมันแล้ว <ś les> <ś les> โอ <ś les> พวกเขาเด็กหน้าแก่เข <ś les> าบ่าแม่ของพวกเจ้า <ś les> เขาหลา,ายจนว่าเขาคิดว่าเขาอายุสามสิบคิดว่าเขาอายุสาม